ท่านผู้ชมครับกรณีสามผู้ต้องขังคดียาเสพติดนะครับนายบาร์ตอาเลนเฮลมัสนะครับสามสิบเก้าปีครับชาวอเมริกันนางสาวสิรินภาหรือว่าอ้อมวิเศษฤทธิ์นะฮะอันนี้ภรรยาชาวไทยนะครับแล้วก็นายหน่อยหรือต้นดินเทศสี่สิบเอ็ดปีครับนี่ฮะที่ก่อเหตุแหกศาลจังหวัดพัทยานะครับหลังจากที่มีเจ้าที่นำตัวไปดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องคดีเนี่ยนะฮะหนีกันอยู่
ครับ
สองสาม วันได้
ครับ
นะฮะสุดท้าย ก็ตำรวจนะฮะเมื่อวานนี้ครับตั้งแต่เช้าครับโดยการนำของพลตำรวจโทสัตวัฒน์หิรัญบูรณะครับผู้ช่วยผบตรนะฮะลงพื้นที่พร้อมกับพลตำรวจตรีณัฐพงศ์สัตยานุรักษ์ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนภูธรภาคสองครับพลตำรวจตรีปาสายจิตตสนธิครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วฮะและก็นายตำรวจอีกนับร้อยนายนะฮะลงกำลังฮะปูพรมฮะกันในพื้นที่อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว
ครับ
เนื่องจากว่ามีการติดต่อมาจากนายหน่อยนะหน่อยก็คือหนึ่งในผู้ต้องขังชายนั่นแหละ
ครับ
บอกว่าจะขอมอบตัว ไม่ไหวแล้วหนีต่อไม่ไหวนะโดยนัดมอบตัวกันที่ ป่าอ้อยนะฮะไร่อ้อยแห่งหนึ่งในในอำเภอนั่นแหละนะฮะ
อำเภอวัฒนานคร
วัฒนานครที่สระแก้วเนี่ยนะ
ครับ
สุดท้ายก็เจ้าที่ก็เดินทางไปรับตัวมาเรียบร้อยฮะนี่ฮะ นี่ครับ ตอนช่วงเที่ยงนะฮะนี่ ก็พามานะในหน่อยนี่คือคนที่ศีรษะโล้นๆเนี่ยนะฮะใส่เสื้อขาวแขนยาวนะฮะแล้วก็มีผู้หญิงที่เดินนำหน้ามามาสองคนนะฮะมีเสื้อขาวคนหนึ่งเสื้อดำคนหนึ่งนะฮะ
ครับ
นี่ฮะ
เข้าใจว่าน่าจะเป็นแม่กับแฟน
อ่าก็คือคนที่นายหน่อยติดต่อผ่านนี่แหละและให้ให้มามอบตัวนี่แหละนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
เมื่อมาถึงที่สอบสวนเนี่ยฮะนายหน่อยก็บอกว่า ผู้ต้องขังอีกสองคนที่หนีไปด้วยกันคือในบาสแล้วก็ศิรินภาเนี่ยก็ แยกกัน อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละแต่แยกกันไปแล้วก็ให้เบาะแสว่าน่าจะอยู่ไม่ไกลหรอกนะครับแล้วก็ เข้าใจว่า นายบาสเนี่ยน่าจะ นั่งพักอยู่นะตอนนั้นนะเพราะขาเจ็บนะขาเจ็บแล้วก็อากาศร้อนด้วยนะคาดว่ากลางกลางวันเนี่ยเขาจะพัก แต่กลางคืนเนี่ยเขาจะเดิน
ครับ
จะเดินเพื่อหลบหนีฮะแล้วก็ใช้วิธีการหลบหนีโดยเปิดดูแผนที่ใน Google Map นะครับนี่ฮะ นี่ฮะแล้วก็ในบาร์ต้องระวังด้วยนะเพราะว่ามีปืนติดตัวไปนะ ส่วนตัวเองเนี่ยที่ยอมมอบตัวเพราะว่าเหนื่อยมากหนีต่อไม่ไหวนะฮะแล้วก็กลัวตำรวจจะ
วิสามัญ
วิสามัญฆาตกรรมด้วยกลัวจะตายอ่ะกลัวจะถูก
ครับ
อืม
ยิงตายก็เลย
ครับ
มอบตัวฮะ นี่ฮะ หลังจากทราบข้อมูลจากนายหน่อยครับตำรวจก็เลยระดมกำลังเพิ่มเติมอีกฮะค้นหานายบาสกับแฟนสาวภรรยาเนี่ยนะใช้พารามอเตอร์เลยนะแล้วก็โดรนก็คือเครื่องบินร่อนอ่ะ นะเครื่องบินร่อนขนาดเล็กเนี่ยดูว่าเอออยู่ตรงจุดไหนนะก็กระทั่งสักบ่ายโมงได้ฮะให้หลังจากเจอตัวนายหน่อยสักชั่วโมงหนึ่งฮะก็พบนายบาสฮะหลบหนีในป่าอ้อยเหมือนกัน
ใช่ ครับ
ก็ไกลไปสักเจ็ดร้อยเมตรจุดที่นายหน่อยมอบตัวนะฮะตำรวจก็สนที่กำลังกันเข้าปิดล้อมกดดันครับในบาสเปิดฉากใช้ปืนยิงใส่ตำรวจก่อนเลยฮะเมื่อถูกเห็นว่าถูกกดดันอย่างหนักฮะบาสตัดสินใจยิงหัวเมียก่อนเลยฮะนี่ฮะ อันนี้คือคลิปเลยนะคลิปที่ตำรวจไปเห็นนะ
ครับ
อืม
ยิงหัวเมียก่อนเลยฮะแต่เมียเนี่ยเคราะห์ดีหลบทันนะฮะ แล้วก็หันปลายกระบอกปืนเนี่ยมายิงศีรษะตัวเอง นี่ฮะ สุดท้ายฮะในบาสอาการสาหัสฮะส่วน สิรินภาครับก็กระสุนถากศีรษะไปนิดเดียวฮะนำส่งโรงพยาบาลฮะ
ครับ
นี่ นี่ครับ ส่วนปมเหตุที่ในบาสเครียดหนักเนี่ยที่จับภรรยาเป็นตัวประกันแล้วก็ยิงปืนภรรยาก็เนื่องจากว่าภรรยาเนี่ยตั้งครรภ์อยู่นะตอนนี้สามเดือน
อืม
นะแล้วก็ไม่อยากให้เหมือนกับว่าอยากไปด้วยกันนะ
อืม
ถ้าปล่อยไปเมียรอดคนเดียวลูกก็จะมีปัญหา
อืม ไม่อยากให้คลอดลูกคลอดอยู่ในห้องขังอืม
นั่น
ครับ
นี่ฮะเพราะว่าเมียถูกจับแน่ถ้าไม่ตาย
ครับ แล้วก็จากการตรวจสอบล่าสุดเนี่ยฮะ
นี่ฮะ
ทาง คุณหมอที่โรงพยาบาลก็ยังยืนยันว่านายบาสเนี่ยยังไม่เสียชีวิตนะฮะก็แต่ว่ายังอยู่ในขั้นที่แบบโคม่ามาก
อืม ครับ
ครับ
นี่ครับ นี่ฮะอันนี้เอาตัวขึ้นฮอเลยนะ
อืม
นี่ฮะส่วนเส้นทางนะฮะของการ หลบหนีต่างๆเนี่ยมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะฮะไม่ได้เขาบอกว่าที่มีข่าวว่าเหมือนกับมีการจ้างอะไรเนี่ยนะเขาบอกไม่ใช่ใช่ไหมเป็นการวางแผนกันแล้วก็เป็นการช่วยเหลือกันนะของเพื่อนนะฮะของเพื่อนกันเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็ผู้ร่วมกระบวนการเนี่ยเป็นสิบนะฮะคุณชัยฮะ
ครับ
นะฮะเป็นสิบคนเลยนะครับ
เพราะว่าจู่ๆจะออกจากศาลไปเลยโดยไม่วางแผนเป็นไปไม่ได้หรอกครับต้องมีคนมาช่วยเหลือ
มีการ เป็นไปไม่ได้ ถูกต้องฮะ รถยนต์ที่ ถูกยึดได้เนี่ยนะฮะแล้วก็นำมาจอดไว้ที่สภ.เมืองพัทยาเนี่ยก็มีตอนนี้เนี่ยนะฮะมีสองคันนะครับอีซูซูดีแม็กสีบอลนะฮะทะเบียนผอพึ่งขอไข่เจ็ดสามแปดระยองแล้วก็กระบะโตโยต้าวีโก้ครับทะเบียนผอพึ่งคอควายหกเจ็ดแปดสองชลบุรีครับนี่ฮะ ในส่วนของ นี่ฮะแรงจูงใจเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่ามีดและปืนนะฮะที่กลุ่มผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุที่ศาลจังหวัดพัทยาครับแฟนสาวของนายหน่อยนะฮะนำไปมอบให้ที่ใต้สุใต้ถุนศาลตอนที่ไปเยี่ยมระหว่างรอขึ้นศาลครับ
ครับ
อืม
นี่ฮะมีการวางแผนกันนะ
เนี่ยที่หลายคนสงสัยว่าปืนกับมีดมาได้ยังไง
นี่ฮะไป
อืม
สรุป
มอบแล้ววันนั้นเลย
ครับ
ครับ
นะฮะไปมอบแล้วเลยเพราะว่าไปมอบวันอื่นเนี่ยมันไปเก็บที่ไหนไม่ได้หรอก
ใช่
นะต้องมอบวันนั้นเลยนะฮะ
แต่เขาจะสงสัยว่าไปมอบให้ตอนไหน
เออมันคงจะมีช่องโหว่ช่องว่างอะนะฮะผมมอบให้ปุ๊บครับก็โทรศัพท์ไปบอกพรรคพวกนะฮะที่วางแผนกันไปแล้วนะ
ใช่ไหม ครับ
อืม
ให้มารับพาตัวแล้วหลบหนีกันเป็นทอดๆก็คือคงจะกระบะคันหนึ่งรับจากศาลไปใช่ไหมแล้วก็ไปวางแผนอาจจะรับกันที่ริมถนนหรือปั๊มน้ำมันอะไรก็ตามแต่ละ
ครับ
ครับ
สามสี่ทอดนะครับตั้งใจจะหนีออกชายแดนกัมพูชาที่สระแก้วครับนะฮะแต่ว่าวันที่ห้าพฤศจิกายนครับมีเพื่อนที่ร่วมพาหลบหนีเนี่ยถูกตำรวจคุมตัวได้ก่อนก็คือสองผัวเมีย
อ่าครับ
ที่เป็นคนขับรถพามาอะไรมานี่แหละนะ
ครับ
ก็เอามาเค้นสอบจนสุดท้ายก็เลยรู้เบาะแสว่ารถเก๋งแต่ละทอดแต่ละทอดเนี่ยเป็นคันไหนอะไรยังไงบ้างตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มฮะแล้วก็ ส่วนผู้ที่หนีสามคนเนี่ยทีแรกก็นั่งรถไปอยู่นะแต่ว่าสุดท้ายคิดว่าไปไม่รอดแน่ฮะ ก็เลย ทิ้งรถเพราะไม่งั้นจะถูกอาจจะถูกตามล่าได้ง่ายไงขับรถเนี่ยฮะ
อืม ครับ อืม
ก็เลยทิ้งรถแล้วก็เดินเท้าหนีเข้าไปในป่าฮะ
ครับ
แต่สุดท้ายก็ไปไม่ไหวครับในบาสกลัวความผิดก็เลยฆ่าเมียแล้วก็ฆ่าตัวตายนะพยายามฆ่าเนี่ยนะอย่างที่ว่าเนี่ยนะ
แล้วก็วันนี้รายละเอียดต่างๆทั้งหมดที่มาที่ไปแล้วก็ในส่วนของเอ่อทั้งผู้ต้องหาที่จับกุมได้เนี่ยตำรวจของสภ.เมืองเมืองพัทยาเนี่ยวันนี้เขาจะแถลงข่าวทั้งหมดตอนบ่ายโมง
ครับนี่ฮะเราเห็นว่า
นะครับ เขาจะมีการนำรถของกลางเนี่ยทั้งสองคันแล้วก็ผู้ต้องหาที่จับได้อย่างคนที่ส่งอาวุธปืนส่งมีดแล้วก็คนที่พาช่วยเหลือหลบหนีเนี่ยก็ไปแถลงข่าวด้วย
เขาว่ารวมกันแล้วเป็นสิบเลยนะ
เป็นสิบอะครับ
ครับอืม
เออนี่ฮะก็เป็นสิบคนเลยอะ
ครับ ใช่ครับ
ยกขโยงไปเลยนะฮะ
ฮะ
อ่ะ